ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอคารวะพระเถรานุเถระและเจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการรู้ธรรมนำชีวิต ก็ อาตมาภาพมีโอกาสได้มาทำหน้าที่ในนามของศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยอีกวาระหนึ่ง วันนี้ขึ้นหัวข้อเรื่องว่า สองพันหกร้อย ปีพระพุทธศาสนา บาง ที่หรือหลายที่ หรือดูเหมือนว่าจะเป็นภาษาที่ทางราชการกำหนดว่า ปีนี้เป็นปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีพระพุทธศาสนาหรือปีฉลอง ปีที่พระพุทธศาสนา เกิดขึ้นมาในโลกครบ สองพันหกร้อย ปี มี พุทธศาสนิกชนหลายท่านสงสัยว่า สองพันหกร้อย ปีได้อย่างไรเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ขอไขความเบื้องต้นสักนิดหนึ่งว่าการนับพ.ศ.นั้นนับจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน คือพอเสด็จดับขันธ์ปั๊บ ล่วงวันหนึ่งก็นับว่าหนึ่งวัน ล่วงหนึ่งสัปดาห์ก็พ.ศ.หนึ่งสัปดาห์ ล่วงหนึ่งเดือนก็เรียกว่าพ.ศ.หนึ่งเดือนพุทธศักราชหนึ่งเดือนนะ จะเรียกนะแต่ที่จริงไม่เรียกก็ได้ พอครบหนึ่งปีหลังจากที่ตรัสรู้ตรัส ปรินิพพานแล้วนะ ก็ถือว่าพ.ศ.หนึ่ง นิพพานไปแล้วหนึ่งปีนะถึงนับว่าพ.ศ.หนึ่ง จากนั้นก็ เรียงตามลำดับมาพ.ศ.สองพ.ศ.สามพ.ศ.สี่พ.ศ.ห้า จนถึงพ.ศ.สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นคือคือครบ ตอนนี้ครบไปแล้วนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่เราต้องย้อนหลังไป ที่ว่า สองพันหกร้อย ปีนี่หมายถึงว่านับจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วย ได้ทรงค้นพบ อริยสัจธรรม หรือก็ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ คือตรัสรู้รู้แจ้ง เป็นสัพพัญญูรู้โลกรู้สิ่งทั้งปวงเป็นโลกวิทูรู้แจ้งโลก สัพพัญญูรู้สิ่งทั้งปวงก็คือรู้หมดทุกอย่าง แต่ว่าจะสอนหรือไม่สอนอีกเรื่องหนึ่ง สิ่งใดที่เป็นประโยชน์พระองค์ก็สอนสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ น้อยก็อาจจะสอนน้อย สิ่งใดประโยชน์มากก็จะสอนมากซ้ำบ่อยๆ สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์เลยก็จะไม่สอนเลย เพราะฉะนั้นมีครั้งหนึ่งที่ พระพุทธองค์ไปเสด็จไปที่ ก็เรียกว่าป่าไม้สีเสียด ช่วงใบไม้ร่วงนะ แล้วก็ทรงหยิบใบไม้ขึ้นมากำมือหนึ่ง และตรัสถามพระอานนท์ว่าอานนท์ ใบไม้ในมือของเรากับใบไม้ในป่าอย่างไหนมากกว่ากัน พระอานนท์ก็ตอบ ว่า ใบไม้ในกำมือ น้อยกว่าใบไม้ในป่ามากกว่าพระพุทธเจ้าค่ะถูกต้องแล้วอานนท์ ใบไม้ในกำมือกับใบไม้ในป่านี้ฉันใด หลักธรรมที่ตถาคตตรัสรู้แล้ว ก็เหมือนกันฉะนั้น สิ่งที่ได้นำมาสอนนั่นเหมือนกับใบไม้ในกำมือ น้อยนิด แต่สิ่งที่รู้นั้นมากมายมหาศาลเหมือนใบไม้ในป่า ถามว่าอะไรบ้างอ่ะ ที่สอนเราก็รู้แล้วปรากฏในพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่ม แต่ว่าที่ไม่ได้สอนนะ ยกตัวอย่างเทียบเคียงแล้วก็ อนุมาน อย่างพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วก็รู้เรื่องสากลจักรวาลอย่างนี้ รู้ว่า ในสากลโลกนี้มีระบบสุริยะจักรวาลมากมายเป็นพันๆหรือว่าแสนโกฏจักรวาลใช้คำว่าแสนโกฏจักรวาลคือมันมากมายมหาศาล แต่สุริยะจักรวาลเป็นพันๆแต่ละสุริยะจักรวาลก็มีดาวเคราะห์เป็นบริวารเป็นพันดวง นึกแล้วก็เออ ได้อ่านหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐเอ่ยชื่อของเขา ให้เกียรตินะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปีที่ผ่านมาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หน้าสองเขา คอลัมน์เจ็ดวันรอบโลกจูปิเตอร์แต่คนเขียนจำชื่อไม่ได้ เขาพูดถึงเรื่อง กล้องเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี คือกล้องถ่ายระบบไกล เป็น telescope ถ่ายออกไปนอกสุริยะจักรวาลนี้ไปพบ ดาวเคราะห์ที่เป็นโลกเป็นแสนดวงรู้สึกจะแสนห้าหมื่นดวงนะ แล้วก็มีใกล้เข้ามากว่านั้น อีก สองพันสามร้อย กว่าดวง พบโลกที่ใกล้ๆเรานี่ สุริยะจักรวาลนะที่ใกล้ๆเรานะ ก็เป็น สองร้อยกว่าดวง แล้วก็มีดวงหนึ่ง หรือโลกหนึ่ง ที่ขนาดโตกว่าโลกเราสองเท่า มีอุณหภูมิที่นั่นประมาณยี่สิบสององศา ถ้าใคร ลองทบทวนกลับไปอ่านดูก็ดูได้นะที่หน้าสองของไทยรัฐวันที่สิบเอ็ดธันวาคม ที่พูดนี้ ก็อยากจะบอกว่าสิ่งนั้นพระพุทธเจ้ารู้นานแล้ว เมื่อ สองพันหกร้อย ปีมาแล้วพระพุทธเจ้าค้นพบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ตรัสมากมายนะปรากฏชัดก็อยู่ในจักรวัตติสูตร จักรวัตติสูตรก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดสูตรที่สาม ปาติกันจะอุทุมปรังจักรวัตติจะอคัญยัง จักรวัตติเป็นสูตรที่สามต่อจากนั้นก็เป็นอัคคัญยสูตร ลองเปิดดู และจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้มานานแล้วค้นพบมานานแล้ว แต่พระองค์ก็ไม่ได้ย้ำบ่อยนัก ดูเหมือนจะตรัสครั้งเดียวตรงนั้น เรื่องจักรวัตติสูตรนั้น เพราะอะไรเพราะ ประโยชน์น้อยเหลือเกินสำหรับ การปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา นะเพราะฉะนั้น การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น เริ่มขึ้นมาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศกสี่สิบห้าปีคือก่อนนับพศสี่สิบห้าปี ฉะนั้นเมื่อเอาสี่สิบห้าปีมาบวกกับ สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ก็จะได้เป็น สองพันหกร้อย ปีพอดิบพอดี ปีนี้เป็นปีที่ พุทธศาสนิกชนทั้งโลก นะ ในร้อยกว่าประเทศเนี่ย ที่มีผู้นับถือพระพุทธศาสนา ก็จะฉลองกันใหญ่บ้างเล็กบ้าง เนื่องจากว่าประเทศไทยเราได้รับ เกียรติ ได้รับ การยกย่องได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนาของโลก เราชาวพุทธจึงควรจะตื่นตัวขึ้นมา เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ครั้งนี้ ประกาศให้ชาวโลกได้รู้ และควรจะทำกิจกรรม ที่มันเป็นสากล ทำแล้วให้มันเกิดมูลค่าเพิ่ม เกิดมูลค่าเพิ่ม เกิดแวตขึ้นมา เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมา มูลค่าเพิ่มอย่างไรให้ส่งเสริมการ ออกไปเที่ยวชมไปเที่ยวดูไปร่วมกิจกรรม แล้วก็เกิดการจับจ่ายใช้สอย เงินก็หมุนเวียน ถ้าเราสามารถทำให้ถึงขนาดว่า ชาวโลกมาร่วมตื่นเต้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นผลใน ภาพรวมของประเทศ ทางเว็บไซต์ทาง เฟซบุ๊ก ทางสกายทางอะไรต่างๆอินเทอร์เน็ต ทางโทรทัศน์ทางวิทยุว่าไปให้ทุกสื่อเลย ในขณะเดียวกันกิจกรรม ทางรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงวัฒนธรรม ท่านก็ได้เริ่มแล้ว ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสุรวิทย์คนสมบูรณ์ท่านก็ดำเนินการแล้วในส่วนที่ท่านรับผิดชอบดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล ท่านก็คงจะ มีแนวคิดแนวนโยบายไปถึงสถานศึกษา ว่าร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง โอกาสที่พระพุทธศาสนาดำเนินมาครบ สองพันหกร้อย ปีนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากภาครัฐบาล ถ้ารัฐบาลประกาศ แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุน ทุกกระทรวงทบวงกรมกระทรวงกลาโหมกระทรวง มหาดไทยที่เป็นหลักๆก็มาดำเนินการเรื่องนี้ กระทรวงที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงก็สนับสนุนมาก็เป็นได้ คำประกาศ ว่าปีนี้เป็นปี สองพันหกร้อย ปีพุทธชยันตี ก็ต้องออกมาเป็นภาษาอังกฤษว่า สองพันหกร้อย พุทธชยันตี Anniversary คือ ปีแห่งการเฉลิมฉลอง โอกาสที่พระพุทธศาสนามีอายุยืนยาวมาครบ สองพันหกร้อย ปีก็คงแปลไปอย่างนั้น แล้วก็จัดกิจกรรม ตามรายเดือนตามรายสถานที่ เป็น มาฆบูชาเฟสติวัลขึ้นมาทำให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมา ที่ไหนจัดจัดอย่างไรวัดวาอารามต่างๆท่านจะได้ส่งเสริมสนับสนุนถามว่า ทำแล้วได้อะไรแน่นอนที่สุดทางพระพุทธศาสนาของเรา ส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบงดเว้นลดละเลิกอบายมุขส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิต เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งเรื่องสุรายาเมาไม่เอากัน แต่ว่าเรื่องส่งเสริมการปฏิบัติตามการรักษาศีลการฟังธรรมการ สนุกสนานแบบวิถีของชาวพุทธ อาจจะมีเรื่องละคร ชาดกหรือว่าเรื่อง การปาฐกถาธรรมบรรยายธรรมแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องการสวดมนต์ ทำวัดสวดมนต์เป็นประจำ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ ดีงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับว่า เมื่อพระพุทธศาสนาครบ สองพันหกร้อย ปีนี้วันวิสาขบูชาก็จะเป็นวิสาขบูชาครบ สองพันหกร้อย ปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการปรารภงานแล้วก็บวกกันมาให้ ให้มันน่าดู ให้มันน่าชม วิทยุโทรทัศน์ทุกช่องทุกชานั่น ก็บอกกันไป เชิญชวนหนูหนูน้องๆพี่ๆดาราทั้งหลาย วัยรุ่นวัยเดอะ พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะๆหน่อยเราเป็นชาวพุทธ เชิญชวนพี่ป้าน้าอาเพื่อนพ้องน้องพี่ ก่อนจะจบรายการไม่ต้องอะไรมากก็บอกว่าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วแหละไม่ใช่คนไปก่อนให้ลาไป ขอลาไปก่อน เนื่องจากว่าต้องรีบไปสวดมนต์ไหว้พระ เนื่องในการฉลอง สองพันหกร้อย ปีพระพุทธศาสนา ฝากไว้แค่นั้นน่ะ ปลุกจิตสำนึกกันบ่อยๆแล้วก็เชิญชวน ทุกรายการช่วยกันเชิญชวนช่วยกันบอกกล่าว ทุกคนก็จะได้รับรู้รับทราบเขาไม่ได้รู้ชั่วโมงนี้ก็ไปทราบชั่วโมงนอน ไม่ได้ทราบชั่วโมงนอนก็ไปต้นชั่วโมงนั้นในวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาเปิดโทรทัศน์ดูยกเว้นคนไม่ได้เปิดดูเลยอ้าวไปดูทาง อินเทอร์เน็ตก็ได้ Facebook ก็ได้ไปเปิดดู เขาก็มีประชาสัมพันธ์กันอยู่อาได้อย่างนี้มันก็ไปได้ทั่ว การทำอย่างนี้เราจะเห็นว่า ตอนช่วงขึ้นปีใหม่นั้น การช่วยกันปลุกกระแสทำให้คนที่มีใจมีจิตอาสาขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็มีคนที่ไปสวดมนต์ไหว้พระกันสวดมนต์ข้ามปี เพื่อความสวัสดีในที่ทั้งปวงโอ้ วันนั้นน่าชื่นชมมากๆเลย ตั้งหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฒ่าชราแก่ชราอุ้มลูกจูงหลานกันไปวัดวาอาราม มากมาย ที่ไหนที่มีกิจกรรมอาตมาภาพเองเนี่ยได้รับอาราธนาไป บรรยายธรรมที่สนามหลวงช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะโอ้ยเห็นญาติโยมไปนั่งแล้วก็ชื่นใจเต็มไปหมดเลย วันนั้นต้องรับสามจ็อบสามรอบเลยนะ รอบแรกที่วัดจากแดงโน้นปากน้ำสมุทรปราการ ก็มีญาติโยมไปปฏิบัติธรรมกันคับคั่ง รอบที่สองก็ช่วง หก สิบแปดนาฬิกาก็ไปที่สนามหลวงพอรอบค่ำก็มาเสวนา สามทุ่มก็มาเสวนาที่วัดที่อยู่คือวัดราชาธิวาสวิหาร โอ้เห็นแล้วชื่นใจนะโยมลืมเหนื่อยนะวันนั้นนะ สามรอบตั้งแต่เที่ยงไปถึงค่ำ ลืมเหนื่อยเลยวันนั้นมีความสุขได้เห็น ศรัทธาสาธุชนเข้าวัดเนี่ยเพราะฉะนั้นในในโอกาสที่พระพุทธศาสนาของเรา เป็นศาสนาที่เป็นสากล พระศาสดาของเราก็เป็นบุคคลสากลสอนหลักธรรมที่เป็นสากลค้นพบแล้วใครพิสูจน์ได้ทั้งนั้น เป็นฝรั่งมังค่าตะวันออกกลางตะวันออกไกลตะวันออกเฉียงใต้ ไปทางเอเชียยุโรปแอฟริกาใครมาทดลองปฏิบัติได้ผลเหมือนกัน คำว่าสากลมันต้องเป็นหนึ่ง เมื่อบรรลุแล้ว ซึ่งเป้าหมาย ที่วางไว้ จะต้องไปเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกัน ไม่มีความทุกข์เดือดร้อนเหมือนกัน นี่คือสิ่งสูงสุดของพระพุทธศาสนาแต่ในขณะที่เรายังไม่ไปถึงนั้นน่ะนะ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขอย่างเห็นอกเห็นใจกันพระพุทธเจ้าสอน สอนอะไรล่ะ ว่ากันโดยหลักแล้วในทางปฏิบัตินั้น เริ่มต้นที่ให้มี ทานการให้ ให้วัตถุก็ได้ มีวัตถุก็ให้วัตถุ ไม่มีวัตถุมีธรรมะอยู่ก็ให้ธรรมะแก่กัน มีมีธรรมะแล้วให้ธรรมะแล้วไม่มีทั้งวัตถุไม่มีทั้งธรรมะให้อภัยแก่กัน การให้อภัยนั้น มันทำให้ตัดความอิจฉาริษยาออกไปได้ ความริษยาเป็นเหตุทำโลกให้ฉิบหาย ท่านแปลว่าอย่างนั้นเลยนะ อรติโลกนาสิกา ความริษยาเป็นเหตุทำโลกให้ฉิบหาย นี่ท่านแปลว่าอย่างนั้นเลย ว่ากันตรงๆแต่ถ้าหากว่าเรามาให้ทานกันแล้วเนี่ย ให้วัตถุให้ธรรมะให้อภัยกันแล้วเนี่ย ความริษยาจะไม่เกิดขึ้น อันดับแรกตั้งแต่ให้วัตถุกันแล้วความริษยามันหมดไปแล้วความอิจฉากันนะ แล้วเราให้ความรัก ให้อภัยคือให้ความรัก ให้ความเมตตาให้ความกรุณาให้ความชื่นชมยินดีแก่กัน ลบตัวอิจฉาออกเอาตัวยินดีกันเข้าไปใส่ในใจ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็เรียกว่า เอ่อ delete ข้อมูลในไฟล์นั้นออก แล้วก็ เอาข้อมูลใหม่เป็นข้อมูลแห่งพรหมวิหารธรรม หรือเอาแต่ ข้อมูลเฉพาะตัว มุทิตาคือความพลอยชื่นชมยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีไปใส่ไว้ให้เต็มไฟล์เลย delete ตัวอิจฉาริษยาออกไปให้หมดแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างสุขสบายนี่ทานข้อแรกนะ ทานนามัย ข้อที่สองคือศีลมัย รักษากฎเกณฑ์กติกาเคารพกฎเกณฑ์กติการะเบียบกติกามารยาท หรือศีลธรรมจริยธรรมอะไรก็แล้วแต่จรรยาบรรณอะไรทั้งหมด เรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องพระราชบัญญัติเรื่องกฎกระทรวงเรื่องกฎออกประกาศอะไรต่างๆที่เขาออกมาเป็นระเบียบให้ปฏิบัติ รักษาตัวนั้นเรียกว่ารักษาศีล เมื่อรักษาได้ สังคมก็จะสงบ สังคมไทยด้อยมากๆเรื่องหนึ่งก็คือ ด้อยในการเคารพกฎเกณฑ์กติกา อันนี้ความจริงรัฐบาลน่าจะต้องประกาศเป็น วาระแห่งชาติได้แล้วเหมือนกันนะ ว่าเป็นเรื่องเอ่อเป็นเป็นปีนี้ต้องเป็นปีแห่ง การปฏิบัติตามเคารพปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาเคารพกฎเกณฑ์กติกา สังคมก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุข มีความสงบ มีพื้นฐานธรรมะคือให้กันแล้วเห็นอกเห็นใจกันสบายเลย หลักที่สามปฏิบัติขั้นสูงขึ้นไปคือหลักภาวนา ภาวนาใหม่บุญเกิดจากการ ฝึกจิตบำเพ็ญจิตภาวนาฝึกจิตใจ ให้หนักแน่นมั่นคงอยู่กับอารมณ์ที่ หรือว่าอยู่กับสิ่งที่เราทำ เราทำงานอะไรอารมณ์ของเราผูกพันอยู่กับสิ่งนั้นไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่น เวลาเราฝึกจิต ให้เป็นสมาธิเราก็เอาจิตไปผูกไว้กับ อารมณ์กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนนั่งหลับตาภาวนาอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็มึนศีรษะเดี๋ยวก็งนเงนเดี๋ยวก็วงงงเงง ทำยังไงนั่งเพ่งก็ได้ นี่นั่งเพ่งสมมติว่านั่งเพ่งดอกไม้อยู่หน้าข้างหน้าอย่างเนี้ย ดอกไม้สวยๆก็ได้เพ่งไปเพ่งไปเพ่งไปจนกระทั่งว่าหลับตาก็ ดอกไม้ปรากฏในตาลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นอย่างเนี้ย ทำบ่อยๆทำหลายครั้งทำได้นานๆจิตสงบ พอจิตสงบแล้ว ดิ่งแน่วแน่แล้ว สิ่งนั้นปรากฏอยู่ในตาของเราแล้ว เราสามารถที่ขยายให้เป็นนิมิตใหญ่ขึ้นมาเรียกว่าปฏิภาคนิมิตขึ้นมาก็ได้ ทำให้เล็กลงก็ได้ อันนั้นจิตสงบแล้ว จิตมีฤทธิ์มีอานุภาพขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นฝากไว้นะสามประการนี้ สำหรับคฤหัสถ์ญาติโยม แต่สำหรับพระสงฆ์ท่านจะใช้คำว่า ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา คือเริ่มที่ศีลพระต้องศีลบริสุทธิ์ ที่จริงแล้วต้องอยู่แล้วไม่ต้องประกาศเป็นวาระแห่งชาติเรา จิต ต้องฝึกอยู่เสมอ ให้จิตสงบ ปัญญาต้องเพิ่มเสมอ เพิ่มพูนขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งว่าได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสรรพสิ่งไม่ว่าร่างกายของตัวเราหรือแม้ดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้า หรือว่า อะไรอะไรในโลกเนี่ย มันอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะ มี ปัจจัยมาปรุงแต่งให้เป็นไป พอปัจจัยมันเปลี่ยนสิ่งที่มาปรุงแต่งเปลี่ยนสภาพก็ทำให้เปลี่ยนสภาพ เหมือนกัน อย่างคนเราเนี่ย ตอนเด็กๆก็ปัจจัยปรุงแต่งอย่างหนึ่งร่างกายก็ อ่อนอ่อนแอแต่ว่า ดูสวยงามน่ารัก โตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวก็น่ารักพอแก่แล้วหนังก็ย่น ผมก็งอกหนังก็เหี่ยวหน้าตาก็ ย่อนหย่อนยาน ตาก็ฟากฟางจมูกก็ไม่ค่อยรู้รสรู้กลิ่นลิ้นก็ไม่ค่อยรู้รสหูก็ตึงโอ้ยสารพัด ระบบขับถ่ายก็เอ้าเดี๋ยวก็ท้องผูกเดี๋ยวก็ท้องร่วง มือเท้าก็ขยับไม่คล่องเหมือนวัยรุ่นอันนี้แหละ ถ้าหากว่าเราพิจารณาประจำจะรู้จักสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวาระสำคัญที่พระพุทธศาสนา เจริญมา สองพันหกร้อย ปีครบบริบูรณ์เรามาฉลองกันปีนี้ ก็ควรที่เราทั้งหลายจะหันหน้ามาปฏิบัติธรรมกันอย่างจริงจังให้ชาวโลกเลื่องลือว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินธรรมเป็นแผ่นดินทองเป็นแผ่นดินสงบแผ่นดินสันติสุขเป็นแผ่นดินพระพุทธศาสนาเป็นแผ่นดินที่ใครๆมาก็มีแต่ความปลอดภัยมีความสุขกายสบายใจ จึงขอฝากไว้ว่าเราต้องร่วมกันจัดกิจกรรม ทุกๆที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ที่ไหนจัดกิจกรรมได้ก็จัดและก็จัดให้งดงามเพื่อร่วมกันเฉลิมฉลองวันนี้หมดเวลาแล้วขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน เจริญพร